สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ไม่สองค่ะ
พัสดุมาอีกสองนะคะ สั่งวันหนึ่งละวันหนึ่ง
ที่ที่นี่มันรู้วันรับเท่าไหร่ไหม
ใช่ปะ
โอ้โห
หนูเห็นวันหนึ่ง เขาแกะพัสดุสนุกเป็นว่าเล่น
พ่อ
อะไร
พ่อหนูเป็นคนเด็กขี้หงุดหงิดตั้งแต่เด็กปะ
ก็
ใช่ไหม
ก็อะไร
ก็เวียงเวียงอะ
ก็เวียงเวียง
อืมฉันเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วฮอร์โมนฉันไม่
แต่หนูก็เป็น
คิว
สวิง
แต่หนูก็เป็นตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
ฮอร์โมนฉันไม่เสถียร
ลองถือกระเป๋าดูสิที่เราแบกทุกวัน
แต่พ่อเพิ่งมาเริ่มเป็นเบี่ยงเนี่ยตอนนี้พ่อเริ่มเบี่ยงแล้ว
อุ้ย หนักมาก คิวเก่ง
เบี่ยงตามภาษาคนมีอายุอ่ะ
ที่เราแบกไว้ทุกวันคุณเจลองถือกระเป๋าที่เราแบกทุกวันสิ
สวัสดียายโยก ขายเก่งเอฟเกพี่บุ๋มขาว
หัวเราะย่อได้
ลองถือกระเป๋าที่เรา
มากฟังเสียงคิวหัวเราะชอบ
ทุกวันดิ
มันหนักเลย
<laughs> ปู่เจนหล่อยังแข็งแรงอยู่เลย เดี๋ยวเรียกพี่คิวว่าอะไรนะคะ เออเมื่อกี้เป็นโมเดลเรียกพี่คิวว่าอะไรอ่ะก็พี่คิวไง
เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ฟังเหมือนกัน
วิชาอาร์ตแล้วก็วิชา
เห็นพี่เก่งชัดๆเลย พี่เก่งเดินหลังพี่บุ๋มตลอดเวลา
เดินหลบนะเมื่อกี้
ไม่พี่คิวอะ
พี่เก่งพี่คิว
แบบนี้อยู่ใช่ปะคุณเจนปัง
หนูจะ
หนักมากอ่ะ
หนูกินข้าวแล้วใช่ไหม
คิว
ก็อาบน้ำตอนไหน
วันนี้พี่พีทมาใหม่หนูดิเมื่อกี้โมเดลเรียกพี่
ไอ้ยู
สี่โมงอยู่
เมื่อกี้โมเดลเรียกพี่คิวว่าอะไรนะ
ฮะ
ลุงคิวเหรอ
ไม่ใช่
โอคิว
เรียกว่าอะไร
พี่คิว
เออคนในไลฟ์ใส่ร้าย คนในไลฟ์บอกว่าโมเดลเรียกว่าลุงคิว
ป้าคิวต้องเรียกว่าคิว
เออใช่ไหม
ใช่
ถ้าอยากจะทำราคาของเมื่อไหร่ก็บอกหนูนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวรอพี่จุ๋มแป๊บหนึ่ง
ทำไมคุณฝนฝนต้องใส่หลายโมเดลได้วยคะ โมเดลพูดเก่งจัง
พี่ของเก่าให้เสร็จ
อ่ะ เออเออ
เดี๋ยวจะทำเอง
มีคน
พี่คิว
เออไหนที่ซื้อมาอ่ะอวดสิ
นี่ไง
นี่เธอเขาเอาวิปครีมมาทำเองนะจ๊ะสาว
ข้างในใส่สลามไว้ แล้วก็
เก่งว่ะ
ทำเยอะมาก ขอบคุณแจ
อ่าวันนั้นที่ทำพวก
นี่
เสื้อใหม่ยังไม่มีทุนหมดเลยนะ
แล้วก็อันนี้เลย
นี่เขาทำเองนะเธอเขาซื้อวิปครีมมาทำแล้วเขาแปะนะเธอ
พวกเสื้อลายลุยส์ตองอะไรพวกนั้นนะ เดี๋ยวค่อยใส่ทีเดียวนะ
แล้วก็
ทำไมเธออวดแป๊บเดียวเองอ่ะคนในไลฟ์มองไม่ทันเลย
ของพี่จุ๋มอยู่ไหนแล้วอะ ที่เราให้นี่ไงที่เราให้ป้าบุ๋ม
นะ แล้วไม่เห็นมีของพี่คิวเลยอ่ะกับของพี่เก่งอ่ะ อุ้ยแห้งแล้ว
ต้องวางไว้ข้างคืนสองชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง
<laughs> สองชั่วโมงแล้วหนึ่งชั่วโมงเหรอ
อยากได้แบบไหนล่ะ
อยากได้เหลืออะไรบ้างล่ะ
เดี๋ยวหยิบมาให้ดู
โมเดลเก่งจ้ากบทำสีผมอะไรก็สวย ทุกคนคืนนี้เจอกันนะ
นี่ไง
อุ้ยเหลือเท่านี้ อุ้ยพี่คิวชอบตัวนี้เรียกว่าอะไรนะ
คุโรมิ
ขอเอาคุโรมิ
กับ
คุโรมิกับ
คิตตี้ไหม
ไม่เข้ากันเอาปอมปอมมาได้ไหม
โอเค
ไหนดูก่อนเข้ากันไหม
ปอม
เออได้ม่วงเหลือง
โอเค
เออทำเป็นกิฟต์เหรอ
เป็นพวงกุญแจหรือเอาไปเก็บหรืออะไร
พวงกุญแจก็ได้
โอเค
โอเค อ่ะอ่ะ โมเดลยังไม่เปิดเทอมหรออ๋อไม่ปิด
พวงกุญแจหมด
ยังไม่ปิดเทอมหรอ
เป็นกล่องได้ไหม
เดลป้าไปรับดีใจไหม
ไม่ดีใจ
อ้าวทำไมอ่ะ
ป้าจอดรออะไรไม่รู้ ป้าก็ทำคลิป อยู่นั่นแหละ
แล้วบอกว่าไม่ทำนะเมื่อกี้ อ๋อ กบหุ่นดีมากเลยค่ะ พอเมื่อกี้คิวบอกว่าเธอไปรับลูกเธอก็ทำคลิปสิว่ามารับลูก เนี่ยบอกว่าไม่อ่ะ
ป้าทำคลิปนานมาก
หรอ
ด้านภาพอ่ะ
คือทำ
ถ่ายรูปอะไรของเขาไม่รู้
หรอ อ่ะ
ป้าถ่ายคลิปเป็นกูดแดดอะไรของเขาไม่รู้
กูแดดเลยเหรอ
กูดแดดไม่จริงจ้า
อุ้ย
อะไรนะ
กูแดดไม่จริงจ้า เฮ้ย มันไม่ได้นะเดว ถ่ายคลิปคอนเซปต์คือกูดแดดแต่กูแดดไม่จริงจ้า โอ๊ย
ครีมจะหมดเลยนะเนี่ย เจ็บมืออ่ะครีมมันจะหมดแล้วอ่ะ
ดูเขามองล่ะ โอ๊ย เหลือจะเชื่อ คำพูดเด็ก
เฮ้ย
เหลือจะเชื่อ
มันไม่ออกอ่ะ
ไม่ใช่โมเดลต้องเอาเข็มค่ะพี่คิวรู้ละต้องเอาเข็มอ่ะมามาเขาเรียกว่าเอาของคมอ่ะเอาเข็มมาค่ะเจาะเพราะว่ากาวมันแห้งตอนนี้ปิดรู มีไหมเดี๋ยวพี่คิวหาให้ เอ็นดูมุมโมเดลกับกบ เดลเขาบอกว่าเดลจะแรงเพื่อ
อยากแรง
อะไรนะ
ก็อยากแรง
ก็อยากเลย เหลือจะเชื่อ ชอบสีฟ้าแน่เลยใช่
พูดจาเรื่องเกินเหตุ
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
อ้าวพี่คิวเมื่อกี้หยิบออกมาแล้วก็หายไปเลย
จ้ะ
พี่เก่งมันซ้ำกันสองสามตัวเลยวะ
พูด พูดช้าเรื่องอุ้ยน่ารัก
แล้วสั่งไว้อย่างละตัวนะ
เออ
พูดช้าเรื่องเกินเหตุค่ะ
สามสี
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
คำพูดจากบ้าเข็มเหรอ
เออ
ไม่ใช่ ของตกแต่ง
เราสั่งมาเซ็ตละตัวนี่แล้วก็เพชรเล็ก
เสื้อสวยอ่ะเตรียมเอฟละ
ใช่ป่ะ
ขายใช่ไหมอันเนี้ยหรือใส่เอง
ใส่เองแล้วก็ขายด้วย เก็บ
น่ารักมาก
เก็บสั้นหนึ่ง ยาวดำแล้วกัน ดำ
เตรียมสวย
ยาวคนหนึ่ง อ่านี่ขายไป
พบกันนะคะ ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่ง
สีเทาจะใส่ไหมไม่ใส่หรอกขาย
อ่ะอ่ะ
เนาะ
เยริวเยริว
ใช่
อืม
เป็นดำเป็นขาวดีกว่านะ
นี่อ่ะ วันนี้พี่พีทมาไหม หมามีบอกว่าเดล
ฮะ
หมามีเข้ามาดูเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาเทาดิ
อะไร
ทักทายหมามีก่อน
ไหน
ทักทายหมามีก่อนเร็ว
ก็ได้นะ
แล้วนี่ไงให้มามี
แต่เทาดูไม่เห็นสวย
อืม
ก็ถึงบังคับ
แม่ลีไปทำงานค่ะ
ใช่ไหม
ใหญ่เลย
ไป
บังคับขายอย่างเงี้ย
เยลี อ้าวแล้วไหนของพี่คิวอ่ะ
มันตรงเนี้ย
ก็นี่ไง
เออใช่
ก็เดี๋ยวว่าเทา
อ๋อกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่เหรอ
เพราะว่าเก็บขาวอยู่แล้วเก็บไว้ได้
อันนี้น่ารักดีเนาะ
ให้พี่คิวเป็นกล่องแบบนี้เลยเหรอ
อันนี้น่ารักดีตรงเนี้ย
ใช่
เฮ้ยแกใจดีเกิน
มันเสริมตอนแรกพี่นึกว่าไหล่ตรงมันเสริมแค่ปลายไหล่
มามีบอกคิดถึ ง
ค่ะ
ค่ะ เขากำลังทำ
นี่ราคาใส่ได้หมดเลยนะ
ปืนกับโมเดลให้พี่คิวเป็นกล่องเลยอ่ะ
ค่ะ
ใจดีเกินอ่ะแล้วสรุปวิปครีมมันเอาออกได้เหรอ
ไม่ได้
มาด้วย
ใช่สีสีมันเป็นอีกเพชรหนึ่ง
เดี๋ยวน่ารักมาก
อ่ะ จบ
ไม่ใช่
ๆไหนแล้วมันติด
ไม่ซัก
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อต้องรอให้มันแห้งหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม
หนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง
อืม วันนี้ไปเรียนพิเศษอะไรมาคะ
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรก่อนคุณครูอีก ก่อนที่ครูจะมาเดี๋ยวทำหมดแล้ว
แล้วเขาสอนอะไรคะ
ภาษาไทยค่ะ
อ๋อ
ไปเรียนภาษาไทยก็สอนเขาก็สอนภาษาไทยนะคะ
ก็สอน เออเลิศ เรียนภาษาไทยก็สอนภาษาไทยป่ะ เลิศเกินอ่ะ ทำไมไม่เห็นคลิปตอนเช้ากับปู่เจนเลยช่วงนี้เดลเขาถาม
เอาปเจไม่ยอมทำค่ะ
เหลือจะเชื่อ ช่างประดิษฐ์ประดอย อู้ หมามีบอกว่าอู้ปากแซบจัง หมามีบอกว่าโมเดลปากแซบเด้อ เข้าใจว่าปากแซบไหม
ปะ
หมามี
หืม
หมามีบอกว่าปากแซบเด้อ
อุ้ย
อุ้ย ไม่คิดถึงหมามีบ้างเหรอ
อืม
อืม
มีแบบนี้ด้วยนะ
D O โด
เดลตอบตรงๆทุกคำถามเดลช็อตทุกคน เดลทำไมชอบช็อตอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีของตกแต่งอะไรบ้าง
พี่คิวจะโดนบล็อกไหมถ่ายเด็กเนี่ยเขาห้ามถ่ายเด็กไม่ใช่เหรอโมเดลทำตัวโตๆเร็ว พี่คิวพยายาม พยายามให้เห็นแค่ของอยากเห็น feel เดลอยู่กับป๊ามาจังเลย
ไม่เอาอ่ะป๊าป๊า
ไม่เอาป๊าป๊าเหรอ ทำไมพูดงั้นล่ะ
ป๊าป๊าอ้วน
ป๊าป๊าผอมแล้ว
ป๊าอ้วน
อ้าว เดลหลานป้าบุ๋มสุดๆ
โอเคแบบนี้ก็ได้
ช่างเธออันนี้คือของเล่นเดล วิวครับ
คำเอง
นี่เขาแบบเอาขนมเอากระดาษมาทำเป็นแบบขนมไว้เล่นกันวันนั้นฉันเล่นกับนางเธอ น่ารักไหม เนี่ยอันนี้คือของของนาง อันนี้เป็นพีบลูกอมใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่เหรอ เขาประดิษฐ์ประดอยนะเก่งมาก อันนี้เป็นโมเดล candy
เราไม่รู้จะทำยังไง
แล้วทำไมเธอไม่เปิดร้านนะเธอ close อยู่เลยอะ
ไม่อยากเปิดค่ะ
วันนี้ไม่เปิดเหรอ
ไม่เปิดค่ะเป็นวันหยุดไง
วันหยุดของเดล วันนี้หยุดเหรอ
หยุดเพราะว่าเราไม่อยากทำแค่นั้น
พี่เก่ง
ไม่อยากขายแล้วเนาะวันนี้
ไปเช็คลมไหม
ไม่อยาก
พี่จุ๋มทำงานอยู่ค่ะ
จะให้ดู open ไหมคะ
เชือกเขาให้ยาวไปปะ
Open
เอามาเผื่อตัด ลองเออเราตัดก่อนนะ
อ๋อเหรอ เอาลงไปก่อน
ไม่อยากได้ยินไหมว่าไม่อยากเปิด อยากเห็น Walk One Day พี่กับเดลเออน่าทำเนาะ เออแม่ค้าเชิดเวอร์
เราจะตัดเลยไหม
เขาบอกว่าแม่ค้าเชิดเวอร์
ลน เออเดี๋ยวนะ
ลงไป
นี่ดูเขาทำเขาทำขายดูดิอันนี้เป็น ซออ่านว่าอะไรอ่ะเขาอ่านให้ฟังหน่อย
Sour Patch
Sour Patch แปลว่าอะไร นี่ไงพี่จุ๋มมาแล้ว
ไม่เล่นใช่ไหม
เฮ้ยเก็บเชือกเผื่อให้จุ๋มได้ใส่ได้ไหม
คะ เดี๋ยววันพังค่ะ
เออ
อ๋อไม่เล่นก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวมัน
เออ
จริงๆอ่ะเชือกเขาเก็บไว้
พังค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
แต่มันยาวไปป่ะ
เราเปิดหลายร้านนะคะเรามีแบบประดิษฐ์
ไม่ต้องตัดหมดก็ได้เนาะ
อืม
เพราะพี่เพื่อนพี่ถึงใส่ของเราเพราะตรงนี้ใส่ได้เนาะ
หรือไม่ก็ทำอาหารก็ได้หรือไม่ก็แบบ
อุ้ยโมเดลทำให้พี่คิวสวยเกินนะพี่คิวใช้จริงนะแบบเนี้ย
เอาออกยังเอาออกข้างยังอ่ะ
เฮ้ ยเขาตั้งใจทำนะเธอ
นี่เก่ง
อืม
นี่เธออะไรเนี่ยคือขยะเธอทิ้งขยะใส่กาแฟฉันเหรอเนี่ย
ทะเลาะกันอีกแล้ว
เอาไม่ใช่นั้นใส่ถังสีแดง
ทะเลาะกันอีกแล้ว เอา
หนูหรือเปล่า
นู่นนู่นนู่น prop หนูหลุดว่าอันนั้นเธออะไร
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
เอ๊ะลนเอาก่อนไหม
เออลงก่อนก็ได้
แล้วพรุ่งนี้ถ้ามันยาวมากค่อยตัด
ไปที่กบหน่อยคิว
เพราะเราจะได้ผูกก่อนพรุ่งนี้
ผมก็ยาวมากอยู่แล้วอะ
ขอซื้อหน่อยไหมคะมามีขอซื้ออ่ะ
ยาวเกิน อย่างเงี้ยต้องตัด
หรือหรือเอาอันนี้ให้มามี
คืออะไรคะ
ไม่มันเยอะจังเลย
อุ้ย
เออเอาอันนี้ให้มามีดีกว่าพี่คิวว่า
อืม นี่นี่ก็ยังเดี๋ยว
ไม่เท่ากันเลย
มา
แต่หมามียังไม่ได้เลือกนะว่าหมามีจะ
เอาออกมามันจะไม่เท่ากันได้ดิ
เขาป้า
มามีอ่ะมามีพี่คิว
เดี๋ยวเขาจะเอาเอาเก้าอี้มาส่ง
พี่โมเดลทำให้พี่คิวแต่ว่าพี่คิวให้มามีดีกว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่อันนี้ให้พี่คิวเดี๋ยวจะทำอีกอันหนึ่งให้หมามี
เอาเหรอให้เลยเหรอ
ใช่
ให้มามีเลยเหรอ
เก้าอี้
มามีเลือกอ่ะมามีเลือก
พี่ไม่รู้
มามีเลือกก่อน
บอกว่าเก้าอี้
เลือกมาค่ะ
เป็นกล่องหรือว่าเป็นพวงกุญแจแบบ
จะเป็นกล่องหรือเป็นพวงกุญแจแบบนี้
น่าจะคอนเซ็ปต์เดียวกัน
พรุ่งนี้ ใช่ไหม
เลือกค่ะมามีค่ะ
อะไรนะเต็นท์เก้าอี้
โมเดลมีน้องชายส
อะไรไม่รู้สาม
ิ
สองคน
อย่างเลยเขาบอกเดี๋ยวเขาจะมาส่ง
หุยโมมามีบอกว่าให้โมเดลเลือกได้เลยค่ะ
ไม่ให้แบบมีอันใหญ่
จะให้มามีอะไรดีอะ
มันต้องกี่อัน
อ่ะ
เบล
ที่เดียว
เราไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนี่นี่
น้องโมเดลนั่น
จุ่มห้อยดูดิ
เออทำให้มามี ขอเธอดูเวิร์งของเขา
เดี๋ยวที่มาสมใจครับ
ก็หลุดได้อยู่ดี
ฮะ
ก็หลุดเข้าไปได้อยู่ดี
หรือก็ไปไหนอ๋อ
หัวตรงนี้
มันยังไม่หลุดเข้าไปเลยอะไรยาว
มันเอาผ้ามันจะง่ายกว่า
อ่ะ
อืม
เขาเอาผ้า
สภาพ หลานป้าจริงๆหลานป้าของ
เขาเอาเส้นเล็ก
เหรอ
จริง
เออฉันบอกแล้วว่าให้เขาเอาผ้าเห็นไหมเธอไม่เชื่อฉันเมื่อกี้
ใครไม่เชื่อ
เธอนะ
ไม่เชื่อตอนไหนอะเยี่ยม
อ๋อพรุ่งนี้เหรอ
เธอคุยกันสองคนนั่นแหละยายคองน่ะ
อันนี้ชุดพรุ่งนี้เหรอ น่ารักอยู่นะ
เอาเหรอ
เออ เธอจะเช็ดโต๊ะก่อน
น่ารักอยู่นะ
ฉันนึกว่าเธอ
ฉัน
ไม่
นั่งอยู่
ได้ยินได้
แล้วมันเป็นยางยืด
กับฉัน
ไงเธอ
ฉันก็เลยไปตัด
ตอนคุยกัน
ตัด
อ๋อ
ฉันนึกว่าเธอนั่งอยู่กับฉัน
ยางยืดออก
โมเดลอ้วนเหมือนกันนะเอา
เวลาเขาจะใส่ยางยืดเขาก็ใช้ผ้าเยอะอยู่ดีเนาะ
มโนเก่งนะจ๊ะ
ใช่
มีคนเมนต์อะ
บูลลี่
เยอะแต่ว่ามันตัดทรงคิดไม่ได้แล้วเนาะ
บูลลี่แบบพูดสิอย่าบูลลี่ได้ไหมคะ
เขาเขาบอก
ไม่บูลลี่ได้
ใช่
มันตัดมาคนละทรง
ไหมคะ
เออ
อันนี้มันทรง
ต้อง
พี่
ยางยืด
ต้องแก้ต้องแก้
ตุกติกอะ
มันต้องไม่ได้
เอว
ฉันอิจฉาโมเดลของเล่นเยอะมากจริง
ผ้ามันเยอะอยู่เนาะ
เยอะ
ๆซึ้งจังโมเมนต์โมเดลกับหมามี <laughs>
ได้ต้องได้
เสื้อมันอยู่ข้างในนะ
แล้วตรงนี้ทำงี้ดีกว่า
อันนี้กำลังเลือกให้หมามีอยู่เหรอ
เปียสองข้างพี่จุ๋ม
เออ
ใช่ค่ะ
ก็ถักเปียสองข้างให้แค่นี้จบ
อ๋อต้องใส่รองเท้าก่อนด้วยเหรอ
ไม่ต้องใส่หมวกไม่ไหนวะ
มีใช่ไหม ถัก
อ๋อย
ใส่หมวกไง
เหลือจะเชื่อ
ถักเปีย
ชุดอยู่ข้างบน
จับสามเส้นเก่ง
ดูป้ามองดูป้ามอง
อืม
เก่งของมัน
พี่เขียนพูด
ต้องเป็นเรื่องหมวกก่อน
เหลือจะเชื่อ
นี่
เราเริ่มไหนก่อน
เนี่ยเดี๋ยว
อ้วนแบบมีเนื้อไม่น่ารักค่ะ
อันนี้เราทำยัง
อย่าบูลลี่สิคะบอกเร็ว
อย่าบูลลี่สิคะ
ขยะ
อันนี้ไว้
<laughs>
เอาฉันไม่ให้มามีเลยดีกว่า
ใคร
เดี๋ยวมันใส่ก่อนเพื่อนเลย
ให้ทั้งชั้น หมามีอยากได้แบบพี่คิวค่ะ
มันมีของ
ฮะ
มันสุ่มอยู่แล้วไง
สุ่มมา อืมสุ่มมาเดี๋ยวก่อน
มามีเอาแบบนี้ได้ไหม
อ๋อเอาเป็นชั้นให้เลยเหรอ
เออรหัสสุ่มเราใช้นะ
เออเลิศนะ
เราเริ่มอะไรก่อนดี
ยกชั้นให้เลยเหรอ
ใช่
แกเลิศอ่ะแกใจดี
อีกองไปขายนี่ไหม
เอาแบบไหนคะมามี
ไหนเออก็ได้นะ
หมามีบอกว่าแล้วแต่เดลเลยลูก
ยกมาแล้วก็เสื้อเนี่ยอันเนี้ยไม่แต่เธออันเป็นของพี่จุ๋มอะเปลี่ยนรหัสเติมไปได้แล้วพี่ก็บอก
พี่คิดว่าไปที่ไปเอาเข็มมาเจาะกาวให้ไหม
แล้ว
มันจะได้แบบ
ถ้าเดี๋ยวพี่ไปเติมเอาของพี่จุ๋มเดี๋ยว
หายหน่อย
เอาไหนก่อน
พี่ทำ
มันจะได้ออกอ่ะ
หมายถึงอะไร
พอได้เจ็บ
หมาย
ของ
มือมากตอนเนี้ย
ถึงอะไรเสื้อพี่จุ๋มอะเสื้อพี่จุ๋มไม่ต้องห่วงเดี๋ยวตามของ
ไปไหมมีเข็มไหมเหมือน
เหลือ
ได้
พี่จุ๋ม
แป๊บเดียว
ง่ายมาก
ทุกคนเอาหน้าคิวก่อนนะ
เอาไว้ทีหลังเลย
แล้วก็ของเรา
ไปหาเข็มให้น้องก่อน
ของพี่นะ
หมดเลยเหรอ
อันนี้ของหนูสี
ว่า
เออ
เขียว
พี่แค่นี้
นี่ก็
สีขาว
ของเรา
พี่แค่นั้นเองอ่ะ
สองอันเหรอ
โมเดลอย่าเพิ่งบีบพี่คิวหาเข็มเจาะให้
ของหนูหรือเปล่า
นี่ของ
ของหนูครบเปล่า
นี่ของพี่สองอัน
สีเขียวอ่ะของหนูสองถุงใช่ปะ
นี่ของพี่
เอ๊ะเหมือนเคยเห็น
นี่วัดเลย
พี่
ตรงนี้
นี่จ้ะอันนี้ของพี่จุ๋มจ้ะนี่จ้ะ
ของไป ไหน
พี่จุ๋ม
ไม่ใช่
นี่ใช่สิเสื้อยืด
นี่
ไม่ใช่
อ่ะ
ของคุณบุ๋ม
ไม่ใช่นี่เสื้อร้านนี่ไง
อุ้ยไม่มีอ่ะสาว
อ๋อ
ไว้อันนี้เดี๋ยว
นี่พี่เลือกแล้ว
ฝากกอดหนึ่งทีแน่นๆนะพี่คิวมีไปแล้วโอเค
ที่ให้บอกคิว
เอามามี
เอาตรงนู้นก่อน
มามีรอโมเดลทำให้ไงก็เอาไปฝากมาเอามานี่นะพี่คิว
อันนี้ของพี่ป่ะเนี่ย
ยังยัง
แกะให้อ่ะลองเจาะอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออหนูลองเจาะ
ทำไมอย่างนี้ล่ะคะพี่
เออเสียบไปไม่ให้มันตันเออแล้วมันก็จะบีบง่ายขึ้นเพราะมันแห้งไง
กำลังเอ็นหลังที่กำลังจะดับเธอ
ก็รอให้มันทำรอบนานไป
ดีขึ้นไหม
โอ้โห
ทำเสร็จตั้งนานแล้วจ้ะ
ไม่ดีขึ้นหรอ
ไปอาบน้ำ
ไม่ใช่มันมีลมเยอะมาก
ซักผ้า
เธอบอกให้รอให้รอ
ใช่มันมันแน่นไงเมื่อกี้
จนคีย์อะไรเสร็จแล้วเนี่ย
เห็นไหมบีบขึ้นมันกาวมันแห้งติดปิด
มา
ที่อยู่ไงฉันก็เลย
รูไง
ตรวจกัน
คิวหน้ามันนะจ๊ะ
เออเอาไอ้นี่มาพี่จุ๋มเอา
มันจะติดเยอะมันติดจะอยู่ไหมอะลูก
ถูกก่อนนะ
อยู่เพราะเดี๋ยว
อืม
เสื้อถูกแล้วก็กาแฟ
เคยทำแบบนี้แล้ว
แต่พวกนั้นพี่แค่รอรหัสไม่รอราคานะเสื้อ
อุ้ยของหม่ำมี
เอ บี เสื้ออะไร
ชีไม่งกปะ
เกียร์
ชีไม่งกของเลยนะสาวนี่ไงเอานี้ให้หม่ำมีเลย
ได้เอานี้ไปด้วยเดี๋ยว
นี่เราเพิ่งเจอกันนี่
เออเอานี้ไปด้วย
ใส่พวงกุญแจ
ใช่
พวงกุญแจ
ชีไม่งกอ c เซสซอรี่เลยนะชีให้แบบฉ่ำ
เออเขียนได้แล้วพี่บุ๋ม
ทั้งที่ของชีใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่กันเนาะ
ว่าจะลงรูปกี่โมง
ไม่เป็นไรดอกใช้ของบ้าบุ๋มได้เพราะบ้าบุ๋มยังมีอยู่
เออลงได้เลยนี่
อ๋อบอกว่าผมไม่มีเหรอ
เดี๋ยวจะรีบเปิดเก็บ
ของบ้าบุ๋มนี่จะมีแบบนี้
เออนี่ แต่ผมนั่งเก็บตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเอาไปเอาโต๊ะไปดิ
อืมตรงนี้แหละ
เจอเมียฝรั่งอยู่ตรงนี้
ฉันจะได้นั่งดูให้
เดี๋ยวเก็บของเข้าห้องก่อน
วันนี้จะอาบน้ำก่อนป่ะ
ไป
มาดูคนทะเลาะกัน
เออ
มาเลยพูดว่ามาดูคนทะเลาะกัน
จะลงมาป่ะ
มาดูคนทะเลาะกัน โมเดลบอก
ไปอาบแล้ว
โอ้ย เหลือจะเชื่อ
พอกินข้าวพ่อกินอะไรอ่ะ
ไม่กิน
ทุกคนตอนเย็นเจอกันนะ
กินอะไร
ใครจะเอาครีว
บิวจะบุ๋มจะกินอะไร
ดิฉันจะไปละ
กินส้มตำปะล่ะ
เออ
เจอกันหนึ่งทุ่ม
จะกินอะไร
ยังไม่รู้เลยหาอยู่พ่อจะกินอะไรไหมล่ะ
อ้าว ไม่รู้
นี่เก่งแล้วเริ่มเสื้ออันนี้ก่อน
เกลนะคะทุกคนค่ะมาหมอหมอใจจอยแป๊บเดียว
มา ตรงนี้ฮะ
เธอเริ่มเสื้อก่อนใช่ปะ
บาย
ไหนไม่เอาไม่เอา